คำถามนะครับ การส่งเสริมฮาลาล กำหนดอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติหรือไม่ การส่งเสริมฮาลาลที่ผ่านมานะฮะ ของพรรคการเมืองกับภาครัฐเนี่ย มีอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติหรือไม่ ข้อ 2 นะครับ หากการส่งเสริมฮาลาลไม่มีกำหนดไว้ในยุทธศาสตร์ชาติ แต่ภาครัฐกลับไปส่งเสริม พรรคท่าน มีนโยบายจะแก้ไขอย่างไร และ เมื่อไร เพื่อไม่ให้ภาครัฐทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับเพื่อไม่ให้ภาครัฐทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญนะฮะ ไปส่งเสริมฮาลาลเนี่ยซึ่งไม่ได้อยู่ในยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย และในกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยระบุชัดเจนว่า รัฐต้องทำตามยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย แต่ถ้าเกิดไม่มี การส่งเสริมฮาลาลไม่ได้เป็นนโยบาย แล้วไปส่งเสริมมาก่อนหน้านี้มันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย พรรคของท่าน นะครับจะดำเนินการอย่างไร นะครับกรุณาชี้แจงกลับภายใน7วันฮะ นี่ข้อ2ฮะข้อ2นะครับ มาดูข้อ3บ้างนะครับ ผมถึงบอกไงยุทธศาสตร์ชาติมีทั้งหมด6ด้าน นะครับ6ด้าน ข้อ3นะครับยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน เพื่อยกระดับการพัฒนาประเทศให้เป็นประเทศที่มีรายได้สูง ได้อย่างประสบความสำเร็จ ใน 20 ปี ดังนั้น จึงได้มุ่งพัฒนาบนพื้นฐานแนวคิด3ประการได้แก่ วงเล็บ1ต่อยอดอดีต โดยมองย้อนหลังไปที่รากเหง้า ทางเศรษฐกิจ อัตลักษณ์ วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต และจุดเด่นทางทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย นำมาประยุกต์ ผสมผสานกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของเศรษฐกิจ และสังคมโลกสมัยใหม่ วงเล็บ2ปรับปัจจุบัน เพื่อปูทางสู่อนาคต ผ่านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศในมิติต่างๆวงเล็บ3สร้างคุณค่าใหม่ในอนาคต ด้วยการเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการ พัฒนาคนรุ่นใหม่ รวมทั้งปรับโมเดลธุรกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาด ผสมผสานกับยุทธศาสตร์ที่รองรับอนาคตบนพื้นฐานของการต่อยอดอดีตและปัจจุบัน ปัญหานะครับของข้อนี้นะฮะ การสร้างความหลากหลายด้านการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ และวัฒนธรรม เชิงธุรกิจ เชิงสุขภาพ ท่องเที่ยวสำราญทางน้ำ และท่องเที่ยวเชื่อมโยงภูมิภาค เพื่อให้ประเทศไทย เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยววิถีพุทธของโลก นะครับ คำถามนะครับ พรรคท่านมีนโยบาย ด้านความสามารถในการแข่งขัน เพื่อให้ประเทศมีรายได้สูงกว่าปัจจุบันอย่างไร โดยเน้นส่งเสริมให้ไทย เป็นศูนย์กลางแหล่งท่องเที่ยว วัฒนธรรม ลุ่มน้ำที่มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เนื่องจากไทย มีจุดเด่น ด้านแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำที่สวยงาม และมีกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย รวมทั้ง อาหารไทย ดนตรี มวยไทย การร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต วัฒนธรรมไทยพุทธ ตามเส้นทางท่องเที่ยวทางน้ำ ทั้งเรือสำราญ และเรือยอชต์ ตามใจฝั่งทะเลอันดามัน และอ่าวไทย เกาะแก่น ที่สวยงาม รวมทั้งการท่องเที่ยวตามลุ่มแม่น้ำลำคลอง ดังสมญานามว่า เวนิสตะวันออก บางกอกแห่งกรุงสยาม นะครับ นี่คือข้อ3นะฮะ ก็กรุณาชี้แจงกลับภายใน7วันเหมือนกันนะฮะ นะครับที่เราต้องการให้พรรคการเมือง ตอบนโยบายมานะครับนี่ข้อ3นะฮะ